ทวนของเก่าเลยนะครับ ทบทวนเลยนะครับทบทวนของเก่านะครับป.3 นะครับ ตอนนี้มีทางบ้านประมาณ100 กว่าชีวิตนะครับ เข้ามาเรียนด้วยนะครับ นะ โอเค ทบทวนครับ เราเรียน เรื่องโลกนะครับ เรื่องโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะครับ ดวงอาทิตย์ของเรา เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนะครับ อันนี้เป็นระบบสุริยะที่เราอยู่นะครับ เราอยู่ตรงนี้ โลก นะครับ โลกเราอยู่ตรงนี้ ดาวเคราะห์ทุกดวงจะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานให้โลก นี่โลกอยู่ตรงนี้ ทีนี้มาดูโลกเรา โลกเราเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะครับเพียงดวงเดียว โลกเราจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ และหมุนรอบตัวเอง โลกของเรามีดวงจันทร์เนี่ย ดวงจันทร์เป็นแบบนี้ โคจรรอบโลกอีกทีหนึ่งสรุปเป็นภาพนี้ครับ ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เราโลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์อีกที โอเคไหม เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ นะน้ำขึ้นน้ำลงกลางวันกลางคืน เกิดทิศต่างๆ วันนี้ ดูประโยชน์ของดวงอาทิตย์สักนิดหนึ่งนี่ครับ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นนะครับ แสงส่องมาที่วัตถุที่เรามองแล้วส่งภาพไปที่ดวงตาของเรา แล้วก็ไปรายงานที่สมองเป็นภาพที่เรากำลังเห็นขณะนี้เธอหันหน้ามาทางครูซิเธอเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของครูเนี่ยเพราะแสงดวงอาทิตย์นะโอเค ต่อมาแสงให้ความอบอุ่นนะครับ ตากผ้าได้ พืชใช้ในการสังเคราะห์แสงได้นะครับ และเราเอาแสงมาสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยแผ่นโซลาร์เซลล์ได้อีกนะนี่ทบทวนเร็วๆนะทำให้เกิดลมนะครับ ทีนี้ครับ เรื่องนี้ เรื่องทิศครับ จริงๆครูสอนไปเมื่อวานนี้ถ้าเข้ามาเรียนใช่ไหมเรื่องทิศทันอยู่นะ เรื่องทิศ นะครับ ทิศหลักของโลก มีสี่ทิศครับคือเหนือ ใต้ N คือ North North พูดสิ North ทิศเหนือ เพื่อนแล้วก็ตอบไปด้วยนะได้ยินเนาะเห็นเนาะชัดไหมครับชัดนะเมื่อวานเราเรียนไหมยังเรื่องนี้
เรียนแล้วค่ะ
เรียนแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวครูทบทวนให้เพื่อนที่โรงเรียนก่อน ทิศเหนือนะครับ S South ทิศใต้ E East ทิศตะวันออก W West ทิศตะวันตก ทีนี้ครับทิศที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์นะครับและดวงดาวต่างๆนะ คือทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกตะวันก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ ตะวันออกคือดวงอาทิตย์ขึ้น ตะวันตกคือดวงอาทิตย์ตก ตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นนะครับถ้าตอนเช้าเราเห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนแสดงว่าทิศนั้นเป็นทิศตะวันออกโอเคไหม ตอนเย็นได้เห็นดวงอาทิตย์ตกตรงไหน อยู่ทิศไหนแสดงว่าทิศนั้นคือทิศตะวัน ตกนะครับ ทีนี้ เราจะหาทิศบนโลกได้ยังไงล่ะนะครับขนาดน้ำหม่ำยังต้องสงสัยเลยนะ วิธีการครับให้เราจำมือ ยกมือขวาขึ้นมาทุกคนยกมือขวาขึ้นมา แล้วให้จำว่ามือขวาคือทิศตะวันออก มือซ้ายคือทิศตะวัน นะพอได้สองทิศนี้แล้วให้จำหน้าด้วยหน้าคือทิศเหนือ หลังคือทิศใต้นะครับทีนี้ เข้าสู่ภาคปฏิบัตินิดนึง ทางบ้านประชาชนทางบ้านโอเคไหม เดี๋ยวครูจะให้เห็นหน้าหล่อเหลาของครูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ ท่าที่ใช้ในการ หาทิศคือท่ากลางแบบนี้หนึ่งสองสาม นี่ ท่านี้เลย นะ แล้วใช้ยังไงล่ะ มือขวาคือทิศตะวันออกมือซ้ายคือทิศตะวันตกใช่ไหม ทีนี้ครับมองที่ครูประชาชนทางโรงเรียนมองที่ครูทางบ้านมองด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นดวงอาทิตย์ตอนเช้าอยู่ทางทิศไหน แสดงว่าทิศนั้นคือทิศอะไรนะ ตะวันออกให้เราหันมือขวาเข้าไปทันทีเพราะมือขวาคือทิศตะวันออกใช่ไหมสมมุติตอนเช้าครูเห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้น แล้วแต่ครูยังหันอยู่งี้แต่ครูหันเห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้นใช่ไหม ครูก็ต้องทำท่านี้ครับหันมือขวาเข้าไปหาก็คือชุบแล้วก็หันเข้าไป ได้แล้วทิศตะวันออกอีกสามทิศได้แล้ว นี่ทิศอะไรเนี่ยมือซ้ายเนี่ย หน้านู่นคือทิศ หลังคือทิศ ลุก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 มาทดลองกัน ประชาชนทางบ้านลุกลุกลุก ประชาชนทางบ้านลุก โอเค เดี๋ยวดูประชาชนทางบ้านทำไปด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวตกลงกับทางบ้านแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งทุกคนทางบ้านหันหน้าเข้ากล้อง หันหน้าเข้ากล้องนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ทิศอะไรสักอย่างเลยนะไม่รู้ทิศอะไรเลย สำหรับประชาชนทางบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาเช้า8 โมงเช้าเห็นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเธอทำท่าหาอาทิตย์เลยสำหรับที่โรงเรียนเห็นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเหมือนกันตอนเช้าทำท่าหาอาทิตย์ ต้องหันมืออะไรเข้าไปหาดวงอาทิตย์ ตอนเช้า คนนี้ ชูมือขวาให้ครูดูซิคนเนี้ย ชูมือขวาให้ครูดูซิมือไหนมือขวา แต่ว่าดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังนี่เราต้องหันมือขวาเข้าไปหาดวงอาทิตย์สิตอนเช้า หันมือขวาไปหันมือขวาเข้าไป เนี่ยหันแบบเพื่อนเนี่ยทางเนี้ย เพื่อนทำให้ดูสิหันมือขวาไปชี้มือขวาไปที่ดวงอาทิตย์ข้างหลังเธอเลย กลับมาอีกสิพลิกมาอีก ทำแบบเนี้ย ประชาชนทางโรงเรียน เดี๋ยวให้ดูทางโรงเรียนแป๊บหนึ่ง ประชาชนทางโรงเรียน ทางนู้นคือทิศอะไรประชาชนทางโรงเรียน ตอบดังๆนี่ล่ะ นะทางนู้นอ่ะ ข้างหลังล่ะ ดูประชาชนทางโรงเรียนเขาตอบบ้าง ประชาชนที่บ้าน ทำท่าหาก่อนค้างไว้ ทำท่ากางแขนค้างไว้ ขวามือเธอคือทิศอะไรขวามือเธอคือทิศอะไร ไม่เอาหันแบบเมื่อกี้ดิหันแบบตอนแรกดิ หลังเธอคือทิศอะไรจากเหตุการณ์เมื่อกี้ หลังเธอ ตะวันอะไร
ตะวันออก
ซ้ายมือเธอล่ะ
ตะวันตก
หน้าเธอล่ะ
ทิศเหนือ
หลังเธอ
ทิศใต้
โอเค เข้าใจไหม อ้าวแต่ถ้าเป็นเวลา4 โมงเย็น4 โมงเย็น ต่อไปเวลา4 โมงเย็นนะ ถ้าเกิดเธอเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางไหนแสดงว่าตอนนั้นตรงนั้นเป็นทิศอะไรตอนเย็นนะ ตะวันตกใช่ไหมเราใช้มือขวาได้ไหมตอนนี้ ต้องใช้มืออะไรแล้วครับ ใช้มือซ้ายเลยนะอ่ะทำท่าเตรียมหันหน้ามาทางครูนักเรียนที่ทางบ้านด้วยหันหน้ามาทางครู ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา เห็นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเธอที่บ้านด้วยเห็นตอนเนี้ยณที่เธอยืนท่าเนี้ยเธอเห็นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเธอเวลา6 โมงเย็น หันเลยหันมืออะไรเข้าหาดวงอาทิตย์ หันดิ นี่ข้างหน้าคือตรงนี้ทุกคนหันมือไหน เราก็กางท่าก่อนแล้วก็เอ๊ะมืออะไรมือซ้ายใช่ไหมตอนเย็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้หันไป แสดงว่าทิศนี้คือทิศอะไร นู่นล่ะ นู่นล่ะ ทางบ้าน ตอนหันหน้าไปตรงๆไม่ต้องมองคอมไม่ต้องมองคอม ไม่ใช่ไม่ใช่กลางท่าถูกแล้วแต่ไม่ต้องมองคอม หันหน้ามองไปตรงๆข้างหน้าเธอคือทิศอะไร เหนือ หลังเธอ ขวามือเธอ ขวามือขวามือ มือขวาตะวันออกซ้ายมือตะวันตก อินทุภาเธอหันผิดหมดเลย กับหลังหันกับหลังหัน ถ้าอ้าว เอาไหมเธอดูของเพื่อนบ้างดิดูเพื่อนนี้หันมาดูเพื่อนนี้นี่เพื่อนหันไปทางไหนนี่ โอเค ทุกคนหาทิศเป็นยังครับ สำหรับทางบ้านนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้พอเราได้ทิศแล้วนะครับทางบ้านขอบคุณมากนั่งลงทุกคนนั่งลง ทุกคนนั่งลง เดี๋ยวเราไปดู ต่ออีกนิดครับเอ๊ะ การเกิดทิศเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยทำไมมันถึงเกิดทิศนะครับ เกิดทิศนะครับเกิดจากการที่ พระเพิ่งสึกใหม่ๆนะครับเขาจะเรียกว่าไอ้ทิศนะครับผมพูดเล่นนะครับโอ้โหตามมุกไม่ทันแป๊กทั้งห้องเลยนะครับผม มาดูว่าทำไมเกิดทิศนะครับ มุกไม่หาพานักเรียนเครียดเลยนะครับ นักเรียน ตอนนี้ เห็น powerpoint ไหม เดี๋ยวครูเปิด powerpoint แป๊บ ตอนนี้เห็น powerpoint ไหมตอนนี้ เห็นไหมครับ ไม่เห็นนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูกดหยุดแชร์ก่อน PowerPoint โอเค รอสักครู่ สำหรับประชาชนทางบ้านนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วนะเป็นเรื่องใหม่แล้ว ฮึบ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  เหตุการณ์ทั้งหมดการเกิดทิศนะครับอย่างที่เรารู้มันเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทิศไหน ตรงนั้นคือทิศอะไร ตะวันออกดวงอาทิตย์ไปตกทิศไหนแสดงว่าตรงนั้นคือทิศตะวัน เอ๊ะแล้วการที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตกเนี่ยดวงอาทิตย์มันเคลื่อนที่จริงๆหรือเปล่า สงสัยไหมมาดูกันครับ จริงๆแล้วมันเกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกครับ ดวงอาทิตย์ได้อยู่เฉยๆ แล้วทำไมดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองแล้ว เราจึงเห็นว่ามันดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ล่ะมาดู เหตุการณ์บนโลกนะครับ ดวงอาทิตย์โลกจะหมุนจากทิศตะวันตกไปหาทิศตะวันออก แล้วเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้นะตอนนี้เธออยู่ตรงนี้นะ เหตุการณ์มันจะหมุนอย่างนี้ครับแวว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 เข้าใจนะอ่ะทีนี้มาค่อยๆดูครับเวลา6 โมงเช้าตำแหน่งของโลกอยู่ที่ตำแหน่งนี้ตัวเธอจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศตะวันออกเห็นไหม เห็นไหมครับ ต่อมาเวลาผ่านไปโลกก็หมุนไปเรื่อยๆเธอจะค่อยๆเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันค่อยๆขึ้นมาใช่ไหมครับ จนเวลาไปหยุดอยู่ที่เวลา 12 นาฬิกาเห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนของเธอละ หัวเลยป่ะ ต้องหัวเนาะเดี๋ยวเที่ยงวันพรุ่งนี้นะไปดูนะว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงหัวจริงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวถามประชาชนทางบ้านก่อนเห็นไหมเห็นใช่ไหมครับ เห็น powerpoint ไหมคุณครูถามตอบด้วยเซ ให้ความร่วมมือหน่อยประชาชนทางบ้าน ดูต่อ ดูต่อ เวลาผ่านไปครับโลกมันก็หมุนไปเรื่อยๆนะ โลกมันก็หมุนไปเรื่อยๆแวบแวบเพียงผมวิบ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 จนมาหยุดตอน 18 นาฬิกามันจะหยุดที่ตำแหน่งนี้ คนเริ่มเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศไหนครับ ทิศตะวันอะไร ทิศตะวันตกนะครับ เราจึงเห็นว่าเอ๊ะตอนเย็นๆเนี่ยทำไมดวงอาทิตย์ไปอยู่ทิศตะวันตก นะครับทีนี้เวลาผ่านไปครับตกประมาณ3 ทุ่มคนเห็นไหมเนี่ยคนเห็นดวงอาทิตย์ไหมคนที่อยู่ฝั่งนี้เห็นไหม คนที่อยู่ฝั่งนี้จะไม่เห็นนะ คนที่อยู่ฝั่งนี้จะไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วแต่คนที่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม เห็นสมมุติเธอ สมมุติตอนเนี้ยอ้าว จะเอาคนอ่ะ จะเอาคน สมมตินะครับสมมติว่าในเวลาเดียวกัน เธออยู่ตรงนี้เธอจะไม่เห็น แต่เพื่อนเธอเป็นฝรั่งอยู่อีกซีกหนึ่งของโลกเห็นไหม แต่เพื่อนเธอเห็นนะครับเพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งของโลกที่โดนแสงจะเป็นกลางวัน อีกครึ่งหนึ่งเป็นเวลา กลางคืนโอเคนะครับเป็นเวลากลางคืน นี่ครับภาพแสดงการ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลุด ครูหลุดจากไลน์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไลน์ใหม่แป๊บ โทษทีโทษทีหลุด หลุดครับโทษทีโทษที โทษทีหลุดนิดหน่อยหลุดนิดหน่อย
ค่ะ
ต่อ ต่อครับต่อ
ค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพแสดงการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะครับ ค่อยๆดูทำความเข้าใจไป ค่อยๆดูนะ โลกเราหมุนจากทิศตะวันอะไรไปหาทิศอะไรนะ ไม่ใช่จากตะวันตกไปหาทิศตะวัน ออกนะครับตามเส้นสีแดงนะนี่โลกเราหมุนไปทางนี้ หมุนไปทางเส้นสีแดง
ค่ะ
อันนี้ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ ในขณะที่โลกหมุนน่ะ เราคนบนโลกจะเห็นว่าดวงอาทิตย์อ่ะ เคลื่อนที่ไปตามเส้นสีดำเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับแต่จริงๆแล้วดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เปล่า
เข้าใจค่ะ
ดวงอาทิตย์ไม่เคลื่อนเดี๋ยวครูถาม คนทางบ้านปิดไมค์ไปก่อนได้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจค่อยบอกอันนี้ครูคุยกับที่โรงเรียนแป๊บ นะ ถ้าแต่จริงๆแล้วดวงอาทิตย์ เคลื่อนที่ป่ะ ไม่ได้เคลื่อนมันอยู่กับที่เนาะ แต่ทำไมเราจึงเห็นว่ามันเคลื่อนที่เพราะโลก หมุนรอบตัวเองโอเค นะครับ อ่ะจบ เรื่องของดวงอาทิตย์ประโยชน์ของดวงอาทิตย์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ แล้วก็ การหาทิศ ทบทวนเดี๋ยวถามประชาชนทางบ้านแป๊บหนึ่ง ถามคำถามนะ ฉันคือรักเธอมาตั้งนานแล้ว ประชาชนทางบ้าน ทำไม ดวงอาทิตย์จึงขึ้น ทิศตะวันออกและไปตกทิศตะวันตกตอบคุณหน่อยสิเปิดไมค์ก่อนตอบด้วย ทำไมเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ ขึ้นและตกครับ ตอบดังๆตอบดังๆ เพราะโลกทำไม
หมุนรอบตัวเอง
เพราะโลกหมุนรอบตัวเองประชาชนที่โรงเรียนบ้าง โลกหมุนรอบตัวเองหมุนจากทิศใดไปหาทิศใด เอาใหม่สิ ทิศตะวันตกไปหาทิศตะวันออก จำไว้ว่าไปทางทิศตะวันออกเข้าใจนะ ทางบ้านบ้าง ถ้าข้างหน้าเป็นทิศเหนือ ข้างหลังเราจะเป็นทิศอะไร
ไปที่
ที่โรงเรียนบ้างถ้าขวามือเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือเป็นทิศอะไร ทางบ้านถ้าข้างหน้าข้างหลังเป็นทิศใต้ซ้ายมือเป็นทิศอะไร ถ้าข้างหลังเป็นทิศใต้ ถ้าอยู่ครูอยู่ท่านี้ข้างหลังเป็นทิศใต้ซ้ายมือครูเป็นทิศอะไร
ตะวันตก
ถูกต้องทางโรงเรียนบ้าง ถ้าขวามือครูเป็นทิศตะวันออก หน้าครูจะเป็นทิศอะไร เดี๋ยวทางบ้านรอการบ้านจากครูนะครับเดี๋ยวครูส่งให้ในไลน์โอเคป่ะ โอเคป่ะ เดี๋ยวกดออกวันนี้เรียนจบแล้วนะครับ บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อน ไป